ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลพื้นที่ แปด ไร่นะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ อยู่ที่บ้านสำโรงตำบลพระไพลินนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็ทำการขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมนะครับโมเดลไอเดียการออกแบบหรือว่าจุดประสงค์ของเจ้าของแปลงนะครับ เป็นเช่นไรนะครับเพื่อจะ เป็นแนวทางในการขุด ออกแบบพื้นที่แปลงเกษตรนะครับของพี่ๆได้นะครับ ในส่วนของแปลงตรงนี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่หน้าแคบนะครับ แล้วก็ยาวไปข้างหลังนะครับ เจ้าของที่ต้องการที่จะมีพื้นที่โคก แล้วก็มีพื้นที่บ่อน้ำคลองไส้ไก่นะครับ เพื่อจะเป็นพื้นที่บ้านสวนแปลงเกษตรนะครับ ในส่วนของพื้นที่นาข้าวนะครับ ก็จะเหลือประมาณงานเดียวนะครับ ไม่เยอะมากก็จะเน้นในส่วนของการทำบ้านสวนมากกว่านะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ พื้นที่รอบพื้นที่กับพี่เจ้าของแปลงด้วยนะครับอ่ะครับพี่สวัสดีครับครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม นะครับพี่กิตนะครับ
ครับพี่กิตครับ
หรือว่าที่บ้านเรียกว่าตู่
อ๋อพี่ตู่นะครับ
ครับ ครับ
เอ่อคิดยังไงครับถึงได้มาทำโคกหนองนาโมเดลตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้ก็คือว่า
ครับ
เรา ทำ
ทำงาน
ทำงานอยู่สามจังหวัด
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็คือว่าเอออยาก
อ๋อครับ
อยากกลับมาอยู่บ้านอยากเกษียณตัวเองกลับมาอยู่
ครับ อืม
ตรงนี้ว่าเออมา
ครับ
มาทำ
เกษตร
เกษตร
โคกหนองนา
โคกหนองนา
วัยเกษียณ
ไว้เกษียณ
เตรียมแผนวัยเกษียณแล้วใช่ไหมครับอืม
ก็คือว่า ใช่ใช่ ก็นั่นแหละก็คือว่า
ครับ
ก็ ก็ทำมา ก็คือน้อยใจตัวเองว่าเออแต่ก่อน
ครับ
แต่ก่อนทำปลูกในที่ของของคนอื่นนะ
คนอื่น ทำได้ดี
ทำได้ดี แต่ทีเนี้ยเรามีที่อยู่
ครับ
แต่เราไม่เคยปลูกอะไรในที่ของเราเลยนั่นแหละเราเราก็เลยว่าเออ
อืม มีแนวทางมาพัฒนา
เราเรา
ครับ
น้อยใจว่าเออที่ของเราก็มีทำไมเราไม่มาปลูก
ครับ
เนี่ยเราก็เลยเลยเลยเป็นแรงแรงผลักดันเป็น
ผลักดัน
แรงกำลังใจตรงนี้ที่ให้ให้ให้เกิดตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
เวลาเราว่างจากภารกิจเราก็
อืม
เราก็ทำตรงนั้น เราก็เพื่อเพื่อลดอะไรลดลดความกดดันลดความเครียดก็ว่า
อ๋อ ครับ มันรีแลกซ์ได้นะ
มัน relax relax ก็ว่าเออเรา
ครับ
เราก็ปลูก พอปลูกเสร็จปุ๊บมีผักมีอะไรเงี้ยก็
ครับ
เราก็แจกชาวบ้านที่สัญจรมาที่เราตั้งด่านที่เราทำงาน
อืม ครับ ก็มีความสุข
ก็มีความสุขแล้วก็แจกเราเราให้เราก็มีความสุข
อืม มันเป็นผู้ให้เนาะ
เราเราเป็นผู้ให้
อืม ก็เลยมี
อ่าตรงนั้นก็คือว่าเลยเลยมา
มีโปรเจกต์พัฒนาตรงนี้
โปรเจกต์ พัฒนาตรงนี้
อันนี้ใช้เวลาขุดประมาณกี่วันนะฮะ จะไม่ผิด
ประมาณก็
สิบกว่าวันไหม ถึงไหมฮะ
ประมาณสิบห้าสิบหกวันได้
โอ้ประมาณครึ่งเดือนเลยเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่ก็เยอะพอสมควรแปดไร่นะ
ครึ่งครึ่งเดือน เยอะเยอะแปดไร่
อันนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะสำหรับพื้นที่
ครับ
แปด ไร่แล้วต้องทำ
ครับ
พี่คนเดียวกับทีมงานด้วยใช่ไหม
ครับก็ทีมงาน
กับครอบครัวด้วย
ครอบครัวด้วย
ก็จะมีล้อมรั้ว
ล้อมรั้ว
อ่า ล้อมรั้วเนี่ยครับ รอบพื้นที่เลย
รอบพื้นที่เลย
ครับ หลังขุดเสร็จก็จะเป็นแบบฝน เอาจะฝนตกลงมาเนาะ
ใช่มันมันก็มีมันก็มีเซาะมีพังมี
นะครับ ครับ เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติเพราะว่ามัน
ครับ เรา
จะจะให้มันอยู่ยั่งยืนมัน
ยังยืนไม่ได้ครับแต่ข้อดีตรงนี้มันจะเป็นดิน
ไม่ไม่ได้เพราะว่า ดินดินเหนียวดินเหนียวอยู่แล้ว
ดินเหนียวอยู่แล้วนะครับถึงมันจะเซาะมันก็เป็นเรื่องปกติของดินแต่มันจะไม่มีหักพังแน่นอน
ใช่ ใช่เพราะก็ขุดยังไงก็อยู่อย่างนั้น
ครับก็ถือว่าเป็น
อยู่อย่างนั้น ก็คือว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่โชคดีมากว่า
โชคดีครับ
ว่าดิน
แล้วก็เป็นดินอุ้มน้ำด้วย
<laughs> อุ้มน้ำด้วย
ถึงจะไม่เจอตาน้ำดีก็แต่ก็เป็นดินอุ้มน้ำ
ใช่แต่แต่แต่ก็ออกนะพอขุด
ออกใช่ไหมฮะ
ออกออกไอ้ตรงสะดือออกครับ
อ๋อ ครับผม ออกเยอะไหมครับตรงนี้ผมมาไม่ทัน
ออก ออกตรงตรงสะดือออกออกเต็มสะดือ
อืม อ๋อ เต็มสะดือน่าจะอยู่ที่มัน สี่ห้า เมตรเนาะ
ครับ
ครับ
ฝนตกมาเนี่ยก็คือว่าลงนี่หมดเลย
เกือบท่วม มันท่วมไหมครับตรงนี้
ตรงนี้ไม่ท่วม
ไม่ท่วมเนาะ
ไม่ท่วมแต่ท่วมท่วมด้านหลัง
แต่มันเป็น อ๋อ ด้านหลัง
ด้านหลัง
แต่ตอนนี้เราทำโคกเนี่ย หรือว่าคันล้อมที่เนี่ยเท่ากัน แปลว่า
ครับ
อนาคตก็น่าจะไม่ท่วม
ไม่ท่วม
ครับ เป็นระบบปิดไปเลย
ปิดไปเลยเพราะว่ายังไงน้ำน้ำจากพื้นที่ข้างเคียงยังไงก็
ครับ
เอ่อเข้าเข้ามาที่ตรงนี้อยู่แล้ว
เข้ามาไม่ได้ อ๋อก็จะเป็นการซึม
แต่แต่แต่ ใช่การซึมเพราะว่ามันเพราะว่าข้างบนมันจะมีชั้นชั้นดินอยู่ใช่ไหม
อ่า ชั้นดินน้ำซึม
ใช่ชั้นดิน น้ำซึม
น้ำซับมา แล้วโปรเจกต์มันจะมีเจาะบาดาลไหมอนาคตนะครับ
น่าจะมีครับเพราะว่า เพราะว่ามันต้อง
ต้องใช้น้ำ
เพราะว่าหน้าแล้งเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราเราไม่รู้ว่า
ครับ ว่าเราจะใช้น้ำแค่ไหน
ว่าความต้องการน้ำ
แต่ผมว่าน่าจะต้องใช้อยู่นะ
ใช้
เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราต้องดันน้ำให้สูงขึ้น แล้วก็ต้องเลี้ยงปลาอะไรเงี้ย เราต้องนำน้ำมาลด
ใช่
อาจจะต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการเติมน้ำเรื่อยๆ
ใช่ ครับผม ครับ
แต่อย่างน้อยก็เป็นดินอุ้มน้ำนะ
ครับผม
ผมว่าก็ยังดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่เนาะ
ของไส้ไก่
คลองไส้ไก่ นะครับ เราขุดดินขึ้นมาทำคันล้อม
กันล้อม
จะมีแปลงนาเล็กๆ อันนี้คิดว่าจะทำนาไหมครับ
ว่า ไว้ พี่ว่าไว้รับน้ำแล้วก็ไว้ทำนา
ครับ
ก็นั่นแหละคือว่า
อืม ลองดู
ก็ ยังไงก็
ครับ
ฝนตกมา ก็รับน้ำ ถ้ายังไงก็ทำนา
ตรงนี้ก็จะเป็นร่อง
ร่องมะพร้าว
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวน้องแดงดูอันนี้ ตรงนี้จะเป็นร่องมะพร้าว อ่า
ปลูกมะพร้าว
โปรเจกต์ว่าจะปลูกมะพร้าวหรือปลูกอะไรบ้างครับตรงนี้ คิดว่า
ก็ว่าจะปลูกมะพร้าว
ปลูกมะพร้าว
ปลูกมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมอะไรเงี้ย
มะพร้าวน้ำหอม
ครับมะพร้าวเอ่อ หลักๆก็มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
ครับ
โอ้ บ่อนี้สวยมากเลย ผมเพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ครับ <chuckles>
ปกติน้ำน้ำน้ำใสแจ๋วเลยครับ
อ่า ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเรา
ใสแจ๋วเลย
มัน มันฝนตกเนาะ
ฝนตก น้ำนี่สีใส สีใสเลยเพราะว่ามีมีตาน้ำซึมอยู่อยู่สองสองตา
อืม ครับ
อยู่อยู่ฝั่งฝั่งทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออก
ครับอ๋อ
อ๋อมันจะซึม
อุ้ยลึกอยู่นะครับเนี่ย
ลึกลึกลึก
แปลว่าขุดลึกเกินแบบแล้วเนี่ย แถมให้เยอะ <laughs> ตรงนั้นน่าจะเจาะลึกอีกไหมฮะ
ไม่คือว่า เจาะเจาะเจาะสะดืออยู่
อืม
เจาะสะดือ
น่าจะได้อยู่ที่สอง หก ห้าหกเมตรได้อยู่เนาะ
หกเมตรเจ็ดเจ็ด
ตรงนี้น่าจะลึกสุด
ลึกสุดตรงนี้
เจ็ดเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าตรงเนี้ย ดินเหนียวมันเยอะดินเหนียวชั้นดินเหนียวมันมันลึก
อืม ครับผม
ดินเหนียวมันมันมันเป็นสี่เมตรเลย
อ๋อ ก็คือ
ตาตาน้ำมันไม่ออก
ตาน้ำไม่ออก ก็คือมัน
ไปไปดูถ้าถ้าไปดูอีกบ่อหนึ่งเนี่ย
ครับ
ดูบ่อตัวเอลอะ
ครับ
ตอนนั้นคือดินเหนียวล้วนๆเลย
อืม แต่ตรงนี้มัน มันอ้วนเนาะ
ใช่
ทีนี้มันสามารถที่จะ
สามารถที่จะลงลง
เจาะลึก
ว่าฝังตัวลงไปขุดได้
ครับ แล้วก็จะได้มวลดินมาทำโคกได้เยอะด้วย
ใช่ครับถามว่าคุ้มไหมตรงนี้พี่ว่าคุ้มนะ
ครับ ครับ
คุ้มเพราะว่าเราลงทุนครั้งเดียวเรา
จบเลย
ตลอดชีวิตเลย
ใช่ครับคือ
จนกว่าเราจนกว่าเราจะ
ไม่อยู่แล้ว <laughs> ครับ
ไม่อยู่ตรงนี้ ก็ ที่เหลือก็ลูกหลานก็
ครับ
รับรับช่วงต่อไป
ครับก็คือการวางแผนทีเดียวให้จบเลย
อ่า วางแผนที่ให้จบ ไอ้ผลที่ได้รับกลับมาคือว่าเอาเราปลูกต้นไม้สักต้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราเห็นมันต้นเล็กๆใช่ไหม
ครับผม
ถ้ามันโตขึ้นมา
ครับ
ปุ๊บเราก็เราก็มีความสุขแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราก็
ใช่ ใช่ครับ
เราก็เห็นแล้วเออเนี่ย
ครับมันคือการเจริญเติบโตของต้นไม้
ต้น ต้นต้นไม้ต้นนี้เออเราปลูกมาตั้งแต่
ครับ น้อยๆเล็ก
อืมพอมาเห็นปุ๊บเราก็โอ้นั่นแหละความสุข
ๆครับ ครับ อ่ะ อันนี้ก็ บ่อด้านหลัง
บ่อด้านหลังตัว L
อ่าตัว L มันจะเป็นแบบ freeform ลมร้อนเราจะอยู่ฝั่งนี้
ใช่ใช่
อ่าลมร้อนฝั่งนี้เราผ่านพัดมานี่ก็ผ่านบ่อก่อน
ลมร้อน ก็ลมหนาวมาทางนี้
ลมหนาวทางนี้อ่าอันนี้ผมก็ออกแบบดูทิศทางลมด้วย
อ่า ใช่
นะครับอันนี้พี่กิตก็ช่วยออกแบบด้วยกันเนาะ
ใช่ก็
ดูแบบด้วยกันเขียนด้วยกัน
ก็ ก็เอาก็เอาได้ได้ก็คือว่าเอามัน
เหมาะสม
เหมาะสมแล้วเพราะว่าพื้นที่ของเรามันเป็นพื้นที่หน้าแคบ
ครับ ครับผม
อ่าพื้นที่หน้าแคบเพราะว่าเราเราเราให้ใหญ่กว่านี้มันไม่ได้แล้วเพราะว่าหนึ่ง เราต้องมีพื้นที่พื้นที่ที่ที่ปลูก
อ่าปลูกสร้าง
อ่าเป็นปลูกสร้างแล้วก็เป็นโคกเป็น
ครับ
ปลูกแล้วก็มีถนนอ่า
ครับแต่ก่อนเราออกแบบถนนด้านเดียวเนาะแต่ตอนนี้เราวิ่งได้
ใช่ใช่ วิ่งได้สองสองสองข้างเลย
สอง สองข้างเลยถือว่าดีเลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับกับแปลงโคกหนองนาโมเดลอยู่ที่ อยู่ที่ไหนนะเมื่อกี้
อยู่ที่
บ้าน
บ้านสำโรง
บ้านสำโรง
ครับ อ่าตำบลผะไทรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ามาดูสวนนี่ก็
ครับ
สามารถติดต่อพี่กิตได้
ครับ
จำเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์พี่กิตนะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เก้าเจ็ดสี่หกครับ
เก้าเจ็ดสี่หกก็สามารถที่จะโทรมา
โทรมาปรึกษาแล้วก็พูดคุย
พูดคุย ครับ
แล้วก็แนะนำได้ว่า
แนะนำได้
ทีมงานไหนขุด <laughs>
<laughs> อันนี้ อันนี้เป็นไงบ้างผลงานครับ
ผลงานก็ โอเคเลยครับผ่านเลยครับเยี่ยมเลยครับถูกใจมากครับผม
ถูกใจไหมครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับอันนี้ไม่ได้อวยใช่ไหมครับ
ก็ ไม่ไม่ได้อวยก็คือว่าติดต่อตั้งนานเป็นปีกว่าจะได้
<laughs> ครับ <laughs> เอฟซี ติดต่อ
<laughs> เป็นปีครับเป็นปี
<laughs> ก็หาจังหวะแปลงนี้พี่จองคิวไว้นานอยู่นะ
จังหาจังหวะ ใช่ใช่
กี่เดือนแล้วสองสามเดือนหรือเปล่า
สองสามเดือน
ครับเพราะว่าพี่ก็จะจัดคิวว่างช่วงนี้เนาะลางาน
ใช่ใช่
นะครับ
ใช่ก็คือว่าแต่คุยคุยก็เป็นปี
เป็นปีนะ
คุยเป็นปี
เป็นปีใช่
เป็นปี
จำจำไม่ผิดพี่คุยไม่นานมากเลยนะ
คุยคุยไม่นาน
แล้วมาจริงจังตอนสองสามเดือนที่แล้ว
ตอนสองสามเดือนที่แล้วก็ว่านั่นแหละพี่ก็ก็ดูจังหวะด้วยเพราะว่าถ้าให้
อ่าครับ จังหวะ
ถ้าให้น้องเก่งมาขุด
ครับ
ก็
เดี๋ยวต้องดูแลอย่างว่า
ต้องดูแลต้องดูแลคือว่าปล่อยตามสบายตาม
ครับ ตามสบายครับ
ตาม ตามตามแบบแล้วก็
ก็ถือว่าเราหาก็คือหาเวลาให้เหมาะสมแล้วก็มาขุดเราจะได้มีเวลาจัดสรรพื้นที่ห่มฟางอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่าจะให้แม่คนเดียวแม่เขาไม่ไม่ไหว
ไม่ไหว คงรับภาระไม่ไหวหลายๆอย่าง
ไม่ไหวคือว่าแล้วก็เขาก็ไม่ไม่รู้ไม่รู้ด้วยไม่รู้ว่าเออ
ไม่รู้ด้วย ต้องทำยังไง
อ่าเราทำเออแกต้องทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ถือว่า
คือว่า นี่ก็ขอบขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณทีมงานน้องเก่ง
ครับ ครับ ขอบคุณ
ปรีชาเจริญทรัพย์
ครับครับ
อ่า นั่นแหละก็
ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิตหรือพี่อะไรพี่
พี่กิตพี่ตู
เอาพี่ตู <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
<laughs> โอเคโอเค
หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุดหรือว่างานออกแบบนะครับ การทำโคกหนองนาหรือว่าบ้านสวนนะครับก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับ กด Subscribe ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ด้วยนะครับสำหรับนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม